สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการใช้งานโปรแกรม Point to line ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง นะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรม Point to line ค่ะ จะเป็นโปรแกรมไว้สำหรับสร้างค่าพิกัดแบบสมมุตินะคะ โดยค่าพิกัดที่ได้นะคะ จะอ้างอิงมาจากจุดที่หนึ่งของเส้น baseline ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรมกันค่ะ ค่ะ กดเข้าที่ปุ่มเมนูนะคะ กด เอฟ สี่ ค่ะ เปลี่ยนหน้า กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ โปรแกรม กด เอฟ สี่ เปลี่ยนหน้าอีกครั้งนะคะ ค่ะ กด เอฟ สอง ค่ะ เข้าโปรแกรม Point to line ค่ะ ค่ะ จากนั้นตัวกล้องนะคะ จะให้เราใส่ความสูงของจุดตั้งกล้องนะคะ โดยที่เราจะวัดจากหัวหมุดจนถึงแกนกล้องนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็กด เอฟ สี่ ค่ะ Enter ค่ะ หน้านี้ก็จะให้เราใส่ความสูงของตัวเป้านะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ความสูงของตัวเป้าแล้วกด เอฟ สี่ ค่ะ Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวกล้องจะให้เราทำการยิงไปยังจุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเล็งตรงกับเป้าปริซึมจุดที่หนึ่งแล้วนะคะ กด เอฟ สาม ค่ะ Yes ค่ะ จากนั้นตัวกล้องก็จะให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้าจุดที่สองนะคะ จากนั้นกด เอฟ สี่ ค่ะ Enter ค่ะ แล้วก็เล็งตัวกล้องไปยังเป้าจุดที่สองนะคะ เสร็จแล้วกด เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ จากนั้นตัวกล้องจะคำนวณค่าระยะนะคะ ของจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองนะคะ ก็จะเป็นค่าความยาวของเส้น baseline นะคะ ก็จะดูที่ ดี เอช ดี ค่ะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบสองเซนห้ามิลนะคะ ส่วนคำสั่ง เอฟ สอง นะคะ เอส จุด ซี โอ ตัวนี้จะเป็นค่าพิกัดของจุดตั้งกล้องนะคะ ค่ะ โดยค่าที่ได้นะคะ ก็จะอ้างอิงมาจากจุดที่หนึ่งของเส้น baseline เหมือนกันค่ะ โดยค่า N นะคะ จะเป็นแกนราบนะคะ ส่วนค่า E จะเป็นแกนดิ่งนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการหาค่าพิกัดนะคะ ของจุดที่เราต้องการทราบนะคะ เราก็จะกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ เอ็น อี แซด ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเล็งกล้องไปยังจุดที่เราต้องการจะรังวัดนะคะ เมื่อตรงแล้วกด เอฟ สี่ ค่ะ Meet ค่ะ เราก็จะได้ค่า เอ็น อี แซด ออกมานะคะ ค่า N ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งสอง นะคะ ค่า E ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง ค่ะ แล้วก็ค่า Z นะคะ ค่ะ ตอนอันค่านี้ที่ได้ออกมาจะเป็นค่าบวกนะคะ ก็คือจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ ก็จะอยู่ในเส้น baseline นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการเล็งกล้องไปอีกจุดหนึ่งนะคะ จากนั้นกด เอฟ สี่ ค่ะค่ะ สังเกตนะคะ ที่ค่า E จะเป็นค่าติดลบนะคะ เนื่องจากจุดที่เรารังวัดนะคะ จะอยู่นอกเส้น baseline นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Point to line ในเบื้องต้นค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจกล้อง Total Station มือสองตัวนี้นะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านนะคะ สามารถนำรถไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกรนด์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ